หกตัวไอวิทย์
อืมเฮ้ยหาโดนยิงแล้วขวามือขวามือขวามือ
อะไร อะไรละอะไร
เยี่ยมอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยหน้าฮะหน้าฮะ
ลาลาหน้ายิง
เอ ดับเบิลยู
ตรงรถหน้ามันแน่ ตรงไหนวะ
นั่นแหละนั่นแหละตรงรถนั่นแหละ
อ๋อเหรอเอาละต้นไม้
Marked a location.
ไปละไอ้กิ๊กโกง
วงอยู่กับมันวะกวนตีนแง่ว
ตีนะ ไม่ใช่ทีก็ต้องได้เล่นอย่างไรอ่ะ ห้าม ห้ามขี่ใกล้ฮะ
มาใกล้เลยครับมาได้ใกล้เลยครับ
พี่กระโดดนะ
ฮะฮะฮะ ฮะอยู่บนหลังคา
เต็งยิงมันตะกี้หานปลายปืนเลยอ๋อสองตัววิทย์อยู่นี่เลยสองตัว
Marked a location.
มันไปอยู่ด้วยกันนะ
ปลายปืนถึงสองบอกเลย
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อืม ขว้างผิดบ้าน ขว้างแล้วโมกเข้าไปก่อน
จันบน หนึ่งแกน
อืม <laughs> จะดุ้ง
ไฟอีกหนึ่งลูกจ้ะ ว้าว
เรียบร้อยชนะเลย ยืนตะการนี่
จัดไฟสิจ้า
อาหารละ
วิบวับวิบวับโอ้
เป็นว่าไง
จะกลื้อจะกลื้อ โอ้
โอ้โหของดีง่ายง่ายเจ๋ง สาม